The Digital Bang พลิกโฉมธุรกิจยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล โลกธุรกิจยุคดิจิทัลหนึ่งคำสำคัญที่เราได้ยินเป็นประจำ คือ Data หรือข้อมูลที่นับวันจะยิ่งเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ คำถามสำคัญคือ เราจะนำข้อมูลที่มีอยู่อย่างมหาศาล มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับองค์กรได้อย่างไร การวิเคราะห์เพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงลึกต้องอาศัยบุคลากรที่มีทักษะด้านการวิเคราะห์ในหลากหลายแขนง ที่ PTT Digital มีทีม Analytics Platform Service หรือทีม APS ที่มีทักษะการทำ Advanced Analytics ผสมผสานกับการทำ AI ทำให้สามารถวิเคราะห์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตรงความต้องการทางธุรกิจ ชวนมาทำความรู้จักทีม APS จาก PTT Digital ไปพร้อมกันครับ
เรื่องของ Data เราก็จะประกอบไปด้วย 6 pillar หลักๆนะครับ pillar ที่ 1 ก็ได้แก่เรื่องของการทำ Data Architecture นะครับเปรียบเสมือนว่าเราจะสร้างบ้าน เราก็ต้องมีคนมาวางโครงสร้างบ้านให้เราก่อนนะครับระบบ Network เป็นยังไง เพราะมันเป็นเรื่องความปลอดภัยของเรานะครับเพราะการเอา Data มาใช้อะครับมันเหมือนกับว่าเรามีการสร้างห้องเพิ่มนะเป็นห้องที่ถูกต่อเติมมาเพื่อใช้ในการประมวลผลข้อมูล ถัดมาก็เป็นฝั่งของ Data Engineering นะครับก็จะเป็นคนที่ดูเกี่ยวกับเรื่องการนำข้อมูลไปใช้งานนะครับว่าข้อมูลเนี่ยจะต้องไปเชื่อมต่อเอามาจากแหล่งไหนบ้าง แล้วก็จะต้องไปส่งต่อให้แหล่งไหนบ้างนะครับระบบที่3นะครับจะเป็นเรื่องของ Data Governance นะครับเวลาเราพูดถึงเรื่องข้อมูลปุ๊บเนี่ยในองค์กรขนาดใหญ่หรือแม้กระทั่งกฎหมายนะครับก็จะมีการกำกับเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลที่ต้องได้รับอนุญาต แล้วก็มีการบริหารจัดการข้อมูลที่ดีนะครับเป็นอย่างไร เช่นว่าต้องมีเจ้าของข้อมูลเนาะต้องมีคนที่ดูแลจัดการข้อมูลครับรู้ว่าข้อมูลเนี้ยใครเอาไปใช้ มีการควบคุมไม่ให้ถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับส่วน pillar ที่4นะคะพอเราบอกว่าเราออกแบบแล้วปุ๊บเรามีการเชื่อมต่อ Data แล้วปุ๊บเรามีการกำกับข้อมูล Data ที่ดีแล้วปุ๊บหลังจากเนี้ยเราจะมีการนำข้อมูลไปใช้นะครับเอาตั้งแต่ยุคแรกเลยที่เราเริ่มมีคอมพิวเตอร์เก็บข้อมูล เราก็มาใช้พวกโปรแกรม Microsoft Office ในการแบบมาเก็บข้อมูลใช้ฐานข้อมูลในการเก็บข้อมูล เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการสมัยก่อนบ่อยๆ ก็คือการทำ report ถูกต้องไหมครับว่าไปดูภาพรวมดูอะไร พอมาถึงยุค gen ที่2เนาะ gen แรก report gen ที่ 2 ลากจนมาถึงปัจจุบันยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่ก็คือการทำ visualization นะครับมันจะอยู่ในรูปแบบของกราฟเนาะรูปแบบของชาร์ตนะครับหรือว่าเป็น storytelling บางอย่าง อาจจะเป็นแอนิเมชันก็ได้นะครับในปัจจุบันเนี่ยเพื่อให้เห็นภาพเข้าใจข้อมูลมากขึ้น และข้อดีของ visualization ในสมัยนี้เนี่ยมันสามารถที่จะทำ pivot data เนาะถ้าเราได้ยินคำนี้ใน Excel ก็คือว่าจะสามารถบิดดูข้อมูลได้ในแต่ละมิติหลากหลายมิติตามความต้องการนะครับถัดมานะครับก็คือว่าพอมาถึงยุคนี้ปุ๊บเราก็บอกว่าจาก Data ที่มีเนี่ย1ก็คือ Data มันมีปริมาณเยอะขึ้น 2 มีมิติสูงขึ้น มีความซับซ้อนสูงขึ้นตัวแปรเยอะขึ้นก็คือมีข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง แล้วเราจำเป็นต้องนำข้อมูลเนี่ยมาร้อยเรียงเข้าด้วยกันเนาะมาหาความสัมพันธ์กันเพื่อที่จะไปตอบโจทย์บางอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่นำข้อมูลมาวิเคราะห์และเพื่อดู insight นะครับเชิงลึกว่าไอ้ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยจริง ๆ แล้วเรามีหน้าตาเป็นยังไง พอเรามีระบบพวกเนี้ย มาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลหาความสัมพันธ์นะครับจัดกลุ่มใด ๆ ก็ตามเนี่ยมันก็ทำให้การทำงานของเราเนี่ยง่ายขึ้น ส่วนสุดท้ายเนาะที่เป็นองค์ประกอบให้ส่วน Data เนี่ยมันครบวงจรเนาะคือเวลาคุณทำอะไรมาได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยปกติเราต้องการที่จะช่วยคนประหยัดนะครับพลังงานก็ตามหรือ man day อะไรก็ตามนะครับทำให้ทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเนี่ยอยากได้ความเป็น automation ช่วยทำให้ฉันเลยได้ไหมไอสิ่งที่เราเคยทำมาตั้งแต่การเก็บข้อมูลการนำมาวิเคราะห์ทำอะไรเป็น pattern ซ้ำๆเป็น routine เนี่ยอันนี้ก็จะมาแล้วก็จะมีส่วนเทคโนโลยีอย่างหนึ่งที่ช่วยได้นะครับก็คือ Robot Process Automation นะครับก็คือ RPA ชื่อย่อนะครับก็คือเป็นการที่เราเขียนโปรแกรมที่ทำให้มันสามารถที่จะสร้าง create flow การทำงานนะครับขึ้นมาแล้วมันก็จะสามารถที่จะทำงานให้เราได้ตาม flow ที่เรากำหนดอัตโนมัติ จุดเด่นของเรานะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือว่าเราเป็นองค์กรที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับ เวลาเราไปทำงานให้ลูกค้าเนี่ยเราจะนำไปด้วยความรับผิดชอบนะครับในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับผิดชอบงานไม่ทิ้งงานทำให้ได้ตรงตามความคาดหวังของลูกค้าอย่างเงี้ยนะครับวัตถุประสงค์หลักของเราเนี่ยจริง ๆ แล้วก็คือเราต้องการที่จะช่วยลูกค้าในการแก้ปัญหาเป็นหลัก แล้วก็เรื่องของธุรกิจอะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของฝั่งเทคนิคเท่านั้นเนาะจริง ๆ มันเป็นเรื่องของการเข้าใจลูกค้า เข้าใจโจทย์ลูกค้า เข้าใจตัวปัญหาทางธุรกิจจริง ๆ ว่ามันเป็นอย่างไรจะสามารถแก้ไขได้ด้วยวิธีการใดบ้างที่เหมาะสมที่เหมาะกับบริบทของเราเนาะและถัดมาก็เรื่องของ solution นะครับจริงๆมันมีความเป็นไปได้หลายแบบนะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าวันนี้ฉันมีเงินน้อย ฉันแบบจะเริ่มเล็ก ๆ ก่อนได้ไหมหรือว่ามารายใหญ่ก็อาจจะบอกอยากได้แบบตู้มเดียวครบเลยได้ไหมจริง ๆ เรื่องพวกนี้เราจัดสรรให้ได้หมดเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับความพร้อมของลูกค้าเนาะแล้วก็ความเหมาะสมที่จะไป เราก็สามารถแนะนำให้ได้
ทีม Analytics Platform Service หรือ APS ของ PTT Digital คือทีมที่รวมผู้เชี่ยวชาญด้าน Data Analytics ที่มากด้วยประสบการณ์ และมีผลงานที่ประสบความสำเร็จมาแล้ว จะทำให้ลูกค้าจากหลากหลายอุตสาหกรรมมั่นใจได้ว่าจะได้รับบริการที่ดีที่สุด ช่วยให้องค์กรสามารถบริหารจัดการข้อมูลได้อย่างเป็นระบบ ใน episode หน้า The Digital Bang จะพาทุกท่านไปรู้จักทีม APS จาก PTT Digital ให้มากขึ้น รวมถึงเจาะลึกแนวคิดและการทำงานจากประสบการณ์จริงที่ห้ามพลาด กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ The Digital Bang พลิกโฉมธุรกิจยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล